มาคืนชีพชั้นวางเก่าสีทึบให้กลายเป็นชั้นวางหนังสือกัน ห้องทำงานเราจะให้มันมีแค่โซนทำงานอย่างเดียว อืม มันก็ดูจะตึงเครียดเกินไปเนอะ วันก่อนกำลังจะสั่งชั้นวางมาเพิ่มอยู่พอดี บังเอิญเปิดห้องเก็บของไปเจอชั้นวางที่ไม่ใช้แล้ว รอช้าอยู่ใหญ่ทำเป็นชั้นวางหนังสือมุมนี้ดีกว่า ชั้นวางสีทึบขอบหลุดพื้นผิวบวมน้ำไม่เรียบเนียน แต่สภาพยังแข็งแรงทนทานอยู่เลย ขัดโป๊สักนิดทาสีสักหน่อย หืมเลิศมาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นต้องจับมาขัดผิวให้เรียบก่อน อื้อหือบวมน้ำเป็นบางจุด กินน้ำไปเยอะเหมือนกันนะคะคุณพี่
แปะน้ำแข็งอะไรเนี่ยไม่เห็นเย็นเลย
แต่อุ๊ยลืมไป คนที่ทำคุณพี่ก็คือเราเอง เสร็จไปอีกหนึ่งโซน มุมอ่านหนังสือของเรา พอเห็นแบบนี้แล้วบรรยากาศในห้องทำงานก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นเลยอะจากห้องที่ไม่ค่อยอยากจะอยู่นานสักเท่าไหร่ ตอนนี้จะนั่งกี่ชั่วโมงก็ไม่เบื่อ ใครที่มีห้องทำงานที่บ้าน ที่เข้าไปเมื่อไหร่ก็รู้สึกตึงๆ สมองไม่แล่นคิดงานไม่ออกบ้างคะ ลองหาอะไรมาแต่งห้องทำงานดูนะ สภาพแวดล้อมดีงานเดิน คิดงานได้งาน คิดเงินได้เงิน ใครมีไอเดียเลิศๆเจ๋งๆทำแล้วเอามาแชร์กันบ้างนะ งานต่อไปจะทำอะไรดีนะ